ในทุกๆซีซั่นเนี่ยผมรู้สึกว่าการดูอนิเมะเนี่ยมันรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่มันเยอะขึ้นเรื่อยๆนะมันเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วมันมีตัวเลือกให้เราเลือกได้หลากหลายมากขึ้น อย่างซีซั่นที่แล้วก็ได้ครับซีซั่น Winter สองพันยี่สิบสาม กับอนิเมะทั้งหมด ห้าสิบสี่ เรื่องครับผมซึ่งแน่นอนปริมาณอนิเมะที่เยอะมันไม่ได้แปลว่าคุณภาพมันจะเยอะตามนะครับแต่มันไม่ใช่สำหรับอนิเมะในซีซั่น Spring สองพันยี่สิบสามครับที่เรามีทั้งจิโกคุโรคุมาเซอร์เฮนกุไดมาเคียวสกิปโตเลอร์เฟมิกุมินที่น่ารักที่สุดในโลกและก็นักพากย์ของเขาเด็กเบียวละครคุณธรรมกันดั้มหรือจะเป็นการที่โอชิโนโกะขึ้นอันดับหนึ่งในเว็บไซต์ เอ็ม เอ แอล และการกลับมาในรอบหกปีของมาโฮสึไคโนะโยเมะโอ้เลโมจิเสียทีเราได้หกปีคิดถึงในซีซั่น Spring สองพันยี่สิบสามผมว่าเป็นซีซั่นที่คนน่าจะกลับมาสนใจอนิเมะกันเยอะขึ้นนะครับวันนั้นหลังจากที่ดู list รายชื่ออนิเมะที่ผมกล่าวไปข้างต้นเมื่อกี้แล้วดูน่าสนใจมากๆครับอย่างเช่นเรื่องโอชิโนโกะที่เป็นกระแสอยู่ตอนนี้ก็น่าสนใจมากๆเลยถ้าคุณไม่เจอผู้อวดรู้ในอินเทอร์เน็ตที่ spoil ตั้งแต่วินาทีแรกที่มันฉายหรือจะเป็นผู้อวดเก่งที่บอกว่าตับตัวเองแข็งมากเรื่องไม่เห็น dark เลยพี่ผมเคยดูตัวของแบบ Perfect Blue มาแล้วพี่ผมเคยดูตัวของแบบ Goblin Slayer มาแล้วเพ่เรื่องนี้แม่งไม่เห็น dark เลย
This is so much cancer.
และด้วยธรรมเนียมของช่องเราผมเราจะมาเปิดคลิปกันด้วยอนิเมะอีเซไค
Why are you running?
บางครั้งการที่คุณดูอนิเมะแล้วก็ enjoy ไปกับมันโดยที่คุณไม่ต้องใช้สมองหรือว่าปิดความคิดของสมองเนี่ยมันคงเป็นเรื่องที่ปกติสำหรับการดูอนิเมะใช่ไหมล่ะครับผมนั้นแต่ว่าเรื่องนี้มันเชี่ยอะไรวะเนี่ยตัวเอกโดนบูลลี่แล้วก็เจอประตูไปต่างโลกวันรุ่งขึ้นตื่นมามีซิกแพคในชั่วค่ำคืนไปโรงเรียนเพื่อนๆงงว่าไอ้เหี้ยมึงหน้าทำไมหน้าตาหล่อขึ้นและจากนั้นก็โดนบูลลี่อีกรอบก่อนจะถูกชวนเข้าเรียนจากผู้หญิงที่เคยช่วยเอาไว้และหลังจากนั้นก็ไปใช้ชีวิตดีๆที่โรงเรียนที่นั่นติดหน้าต่างที่ตัวละครเอกชอบนั่งกันแล้วก็มีสาวน่ารักอยู่ข้างๆ
Ah! It should have been me, not him! It's not fair!
ในตอนที่ผมดูเรื่องนี้แม่งไม่ใช่อนิเมะเว้ยความรู้สึกผมแม่งไม่ใช่อนิเมะเว้ยช่วยผู้หญิงที่กำลังโดนฉุดผลปรากฏว่าเขาเป็นลูกผอช่วยคนที่กำลังโดน monster รุมผลปรากฏว่าเขาเป็นเจ้าหญิงพอร์ตแม่งอย่างละครคุณธรรมอ่ะ <laughs> คือเหมือนแบบผมเป็นยาวแล้วผมไปช่วยคนคนหนึ่งแล้วอยู่ดีคนคนนึงไม่ประกาศตัวว่าผมคือประธานบริษัทด้วยความที่พอร์ตมันออกไปเชิงแนวละครคุณธรรมขนาดนี้ผมคิดว่าคงไม่มีช่อง spoil ช่องไหนเอาไปทำคลิป spoil หรอกมั้งครับผม ผมกลับคำทันไหมถ้าจะให้ผมนิยามอนิเมะที่ชื่อว่า Master เนี่ยผมคงนิยามประมาณว่ามันคือการเอา One Punch Man บวกกับ Black Clover มารวมๆกันแล้วก็จับโยนเข้าไปใน World Building ที่มันเป็น Harry Potter และบวกความเป็น Origai Master เข้าไปมันก็จะแบบว่า และเรื่องต่อมาเราจะขอนำเสนอเรื่องที่ชื่อว่าเอโรมาเอเอลฟ์เอลฟ์ด้าครับผมเอลฟ์ประจำศาลเจ้าที่วันๆเอาแต่ต่อกันพาดื่มเครื่องดื่มชูกำลังไม่ยอมออกไปข้างนอกไม่ยอมเจอผู้คนเพราะว่าเทพไม่รวมกลุ่มและที่สำคัญครับผม เธอเป็น weeb เชียนี่มันกูเชียนี่มันเหมือนกูเลย
กูนี่เว้ยกูนี่เหมือนกูเลย
Jesus drive me for real แต่เดี๋ยวก่อนเอลด้าดื่มเครื่องดื่มชูกำลังเล่นเกมต่อกันพาวันๆเอาแต่อยู่ในศาลเจ้าไม่ออกไปด้านนอกรู้สึกเหมือนเคยเห็นตัวละครแบบนี้ที่ไหนมาก่อน
กูนี่เว้ย They're the same picture.
แต่ถ้าคุณพูดถึงความรักของเราเกมเมอร์คุณจะมองข้ามเรื่องนี้ไปได้อย่างไรกับยามาดะคุงโตะเลเวลเก้าสิบเก้าโนะโคยโวซึรุการนำเสนอของมันมันจะให้อารมณ์คล้ายๆกับเอ่ออนิเมะโชโจ romance ในสมัยเก่าที่มีตัวละครนางเอกเป็นตัวละครดำเนินเรื่องเป็นหลัก มันคือเรื่องราวของเด็กผู้หญิงที่ถูก เอ็น ที อาร์ ในโดยสาวในเกมแล้วก็พยายามที่จะล้างแค้นแฟนหนุ่มและก็โดนหวานกันใส่ต่อหน้าซะงั้นแล้วหลังจากนั้นก็ไปกงเหล้ากับกับผู้ชายที่ไหนก็ไม่รู้แล้วและหลังจากนั้นก็เมาแอก่อนที่จะไปนอนคาบ้านผู้ชายกับพระเอกที่ไม่แคร์ส้นตีนอะไรเพราะกูอยากกลับบ้านมาเล่น Honkai Star Rail ทั้งคืนมึงนอนมากนะเพื่อนคาวายสุกิ Crisis อนิเมะนิยมเฉพาะทาสแมวเรื่องนี้ผมขอไปพูดเยอะดูแมวน่ารักเป็นทาสแมวและคุณใส่หูฟังเตรียมหูฟังไว้พร้อมฟังเพลงเปิดและหลังจากนั้นก็โยกเลยครับผม
運命だって奇跡だって君と出会えたのは Big Bang。
ในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยการทำอนิเมะดอกฟ้ากาหมาวัดเป็นพล็อตที่ค่อนข้างที่จะคลาสสิกมากๆในวงการอนิเมะอย่างเช่นเรื่องนี้ก็ได้ครับผมที่เรามีนางเอกเป็นสาวบาบูล่าเป็นนางแบบมีร่างกายที่โตเกินวัยอะไรประมาณนี้กับพระเอกที่มีความเบียว edgy แล้วก็ขี้บ่นนะนะมันเลยเป็นการรวมกันแบบว่าเป็น standard ของวงการอนิเมะนะที่จะมีการเขียน character ตัวละครประมาณนี้โดยตัวเรื่องจะนำเสนอความคิดความเบียวความโรคจิตของพระเอกที่ต้องการที่จะฆ่าเพื่อนร่วมชั้นในตอนที่คุณดูในช่วงแรกคุณจะตั้งคำถามว่ามึงทำทำไมวะแต่อนิเมะเรื่องนี้ก็เป็น rom-com ปกตินั่นแหละครับผมนะแค่อาจจะมีแนวคิดอะไรต่างๆที่มันดูแปลกๆไปนิดนึงก็ขึ้นอยู่กับคนดูแล้วครับว่าคุณจะตีความซีรีส์ออกมาเป็นยังไงนะครับผม Magical Girl Destroyer ในโลกที่ weeb หรือโอตาคุถูกมองว่าเป็นสิ่งแปลกปลอมบนโลกกับตัวละครดำเนินเรื่องหลักของเราครับผมที่ถูกเรียกว่าโอตาคุฮีโร่ที่เป็นผู้นำของกองกำลัง weeb เพื่อที่จะนำไปสู้กับกองกำลังของบิลิบิลิพร้อมกับสาวน้อยมนทั้งสามคนสไตล์งานภาพเองเนี่ยคุณจะได้กลิ่นอายของความเป็นทริกเกอร์หน่อยๆกับสไตล์ฉากแปลงร่างที่ดูเหมือนคุณกำลังดูอนิเมะคิวลาคิวอยู่กับสไตล์การนำเสนอบางสิ่งบางอย่างที่คล้ายๆครับค่ะกับสตูดิโอไกเน็กและใช่ครับแม่งโคตร weeb เลยและผมคือ weeb ผมจะแคร์สาว สามดี ไปทำไมในเมื่อผมมีสาว สองดี ให้เลือกมากมายคาเฟ่นางฟ้านิยามสั้นๆง่ายๆของเรื่องนี้คือแฝดห้าที่ทำงานในคาเฟ่ครับผมและมาพร้อมกับห้าสาวห้า character กับสาวซึนสาวคูเดเระสาว social butterfly สาวบุคคลปกติแต่เวลาเมาโคตรอันตรายเอ้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวบินออกไปก่อนและคนสุดท้ายสาวสมองกลางที่ไม่มีสมองด้วยห้า character ที่แตกต่างกันขนาดนี้มันจะทำให้คุณสามารถตอบไปเลยว่าคุณชอบ character แบบไหนและในศึกสงครามครั้งนี้คงมีการถกเถียงกันมากมายเรื่องของว่าใครคือ best waifu แท้จริงของเรื่องนี้แต่เราจะเถียงกันไปในเมื่อในเมื่อตัวเรื่องมันแสดงให้เราชัดเจนขนาดนี้คุณย่าไงคือ best waifu แท้จริงของเรื่องนี้โอเคไปเรื่องต่อไปดีกว่า
はいどうも、キズナアイです。
ผมจะพูดยังไงดีล่ะจริงๆผมค่อนข้างจะผิดหวังกับอนิเมะเรื่องนี้นะนะคือตัวเรื่องมันพยายามที่จะเอาเด็กหลายๆคนมารวมอยู่ในโรงเรียน VTuber เป็นพล็อตที่น่าสนใจนะน่าสนใจมากๆในส่วนของไอเดียของมันความจริงมันมี potential ที่สูงพอสมควรในการที่จะเติบโตในอนาคตมันอาจจะสามารถทำให้คนที่ไม่รู้จักโลกของสตรีมเมอร์โลกของ VTuber สามารถดึงคนกลุ่มนั้นเข้ามาสู่ตลาดได้นะแต่ว่าในท้ายที่สุดเรื่องนี้มันก็กลายเป็นเพียงแค่แนวไอดอลธรรมดาธรรมดาแนวไอดอลร้องเพลงเต้นทั่วไปเฉยๆซึ่งมันเป็นแนวที่ค่อนข้างที่จะเฉพาะกลุ่มพอสมควรและในซีซั่นนี้มีการแข่งขันแนวไอดอลที่ค่อนข้างที่สูงโดยเฉพาะที่คุณต้องมาชนกับอนิเมะเรื่องนี้มันก็ค่อนข้างที่จะยากนะ
誰もが目を奪われてく君は完璧で究極。夢と夢響くメロディーどこ
ความจริง Love Live มันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับซีซั่นนี้แต่ผมแค่อยากเล่นมุก Love Live เฉยโอเคจบนะ ผมเป็นคนที่ดูอนิเมะมาจำนวนหนึ่งไม่ได้เยอะมากผมดูอนิเมะห่วยๆมาก็มีดูอนิเมะแย่ๆดูอนิเมะน่าเบื่อธรรมดามาก็ดีแต่สำหรับผมเนี่ยโอชิโนโกะการเปิดประเดิมของเรื่องนี้ในตอนแรกผมจะไม่บอกว่าเรื่องนี้มันสมควรกับเก้าคะแนนในตอนแรกแต่ผมรู้สึกว่าผมสามารถแนะนำอนิเมะเรื่องนี้ได้อย่างเต็มปากว่าคุณควรดูเรื่องนี้คุณไม่จำเป็นต้องค้นหามันใน Google คุณไม่จำเป็นต้องเปิด Facebook หรือว่า Twitter คุณไม่จำเป็นต้องดูคลิป spoil คุณไม่จำเป็นที่ต้องเข้าไปใน Bilibili และอ่านเรื่องย่อของมันก่อนที่จะดูเรื่องนี้คุณแค่กดเข้าไปดูโดยที่คุณไม่ต้องสนอะไรทั้งนั้นตอนแรกมันคือสเกลระดับ movie ในการที่ทำให้เรารู้จักตัวละครต่างๆรู้จักไออควารูบี้กับการแสดงให้เห็นเบื้องลึกเบื้องหลังของวงการบันเทิงและความน่ารังเกียจจนไปถึงขั้นการแข่งขันในวงการบันเทิงที่มันหนักหนาสาหัสมากไม่ว่าจะเป็นไอดอลนักแสดงจนไปถึงยูทูบเบอร์คุณจะเห็นสิ่งเหล่านี้ภายในแปดสิบสองนาทีครับผมที่คุณได้รับชมเรื่องนี้ซึ่งผมยอมรับได้ว่ามันคุ้มค่ามากจริงในการรับชมตอนที่หนึ่งของเรื่องนี้โดยรับประกันความสนุกของเรื่องราวโดยผู้แต่งคากุยะซามะและก็สตูดิโอโดกาคุโบะผมหวังว่าอนิเมะเรื่องนี้คุณจะมาสร้างความตื่นตัวในการดูอนิเมะให้กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับผมสำหรับอนิเมะโอชิโนโกะนะในซีซั่นนี้เรามีอนิเมะเบอร์ใหญ่ๆของโชเนนมารวมกันค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียวมาโชว์ความอลังการของฉากต่อสู้หรือจะเป็นอนิเมะต่างโลกที่มี production ดีขึ้นอย่างผิดหูผิดตาหรือจะเป็นอนิเมะแนว healing ที่จะให้ความรู้สึกสบายๆในการที่คุณได้รับชมแต่คุณต้องการที่อะไรมันเผ็ดร้อนกว่านั้นคุณต้องการอะไรที่มันกระตุ้นต่อมความต้องการในการดูอนิเมะของคุณหรือคุณต้องการในสิ่งที่มันสดใหม่จริงๆคุณจะพลาดไม่ได้กับอนิเมะที่ชื่อว่า Tengoku Daimakyo เป็นอนิเมะที่อยู่ในหมวดของแนว Mystery กับ setting โลกที่ล่มสลายการนำเสนอที่สลับสองมุมมองอย่างลงตัวฉากแอคชั่นที่สนุกได้โดยที่คุณไม่ต้องหมุนฉากหรือใส่ sound effect เป็นหนังอินเดียคุณภาพแอนิเมชันโดย production ไอ จี มุมกล้อง dynamic อะไรต่างๆอารมณ์ในเรื่องถือว่าค่อนข้างที่จะครบและดีมากๆสามารถดูถูกลิขสิทธิ์ได้ที่ Disney Plus นะครับถึงแม้ว่าทาง Disney Plus จะไม่โปรโมทหาเลยกับ Source Material ระดับตำนานอย่าง The Last of Us ถ้าคุณกำลังตามหาอนิเมะที่เป็นพลังบวกให้กับคุณอยู่ Skip to Loafer คือคำตอบครับผม ในที่สุดครับผมหลังจากที่ พี เอ Work ทำงานแปลกๆออกมาเยอะชิบหายในช่วงเวลาที่ผ่านมาในที่สุดเขาก็กลับมาทำอนิเมะ adaptation ปกติสักที คุณจะไม่ได้เห็นขมเบ้ง drift อย่างเมามัน คุณจะไม่ได้เห็น maid ถือปืนไล่ยิงกันในอากิฮาบาระแต่คุณจะพบกับสิ่งเหล่านี้แทน
岩倉さん、どこへ？
Skip to Loafer ครับผมจะเป็นอนิเมะที่ให้พลังบวกกับคุณเยอะมากๆกับสไตล์งานภาพที่ใช้สีโทนอ่อนให้ความรู้สึกนุ่มฟูเวลาคุณดูอนิเมะเรื่องนี้และคุณภาพแบบเต็มแก้วครับผมไม่ว่าจะเป็นทั้ง character design การกระจายบทที่ดีมากและบรรยากาศภายในเรื่องที่จะทำให้คุณรู้สึก relate กับเรื่องได้นะครับผมนะบรรยากาศนี่ถือว่าสำคัญมากๆในเรื่องนี้ผมเลยไม่สามารถปฏิเสธได้ว่าอนิเมะ Skip to Loafer คืออนิเมะน้ำดีในซีซั่นนี้ไปดูกันได้เยอะนะผมเพราะเรื่องนี้มี best girl ของซีซั่นนี้อยู่ไม่ดูอย่าเขาผมไม่เตือนนะผมการเอาชีวิตรอดของเหล่านักโทษประหารในเกาะที่มีความผิดปกติมากมายการนำยาอมตะกลับมาเพื่อให้รอดชีวิตกลับไปผลิตโดยสตูดิโอแมปป้าผมซึ่งมัน ดูดีเลยนะมันดูดีมากๆ ถ้าเกิดคุณชอบ Chainsaw Man ของแมปป้าที่ทำในซีซั่น Fall สองพันยี่สิบสอง ผมว่าคุณจะชอบเรื่องนี้ได้ไม่ยากเลยนะนะเพราะว่าอาจารย์คนที่แต่งเรื่องนี้เคยเป็นผู้ช่วยของอาจารย์ฟูจิโมโตะมาก่อนคนที่แต่ง Chainsaw Man นั่นแหละนะครับผมนะสไตล์อะไรหลายอย่างความไบแซความน่ากลัวของดีไซน์ monster คงได้อิทธิพลมาจากแกเต็มๆกับการเดินเรื่องที่อะไรอะไรจะเกิดก็เกิดอะไรคนไหนจะตายแม่งก็ตาย คือมันไม่สามารถคาดเดาการดำเนินเรื่องของเรื่องนี้ได้ว่าเรื่องจะดำเนินไปในทิศทางไหนนะครับผมนะซึ่งเป็นความสนุกในการรับชมเรื่องนี้พอสมควรนะครับผมแต่ในมุมมองผมแอนิเมชันค่อนข้างที่จะจืดอยู่แอนิเมชันในงานของแมปป้าค่อนข้างที่จะจืดกับตัวละครที่เยอะชิบหอยผมจำชื่อไม่ได้ผมแต่เหนือสิ่งอื่นใดครับยูซุริฮะคือ the best ซีรีส์อนิเมะที่จะพาคุณไปชมความสวยงามในยามค่ำคืนกับคิบิบะฮอนกาโกะ Insomnia บรรยากาศในตอนกลางคืนที่ไม่แฟนตาซีเหมือนกับ Call of the Night ความสัมพันธ์ระหว่างคนที่เป็นโรค insomnia ด้วยกัน และจะนำพาไปสู่การก่อตั้งชมรมดูดาวขึ้นมา สิ่งที่ผมจะชมเรื่องนี้เลยก็คือบรรยากาศนะผมบรรยากาศมันดีมากๆของสำหรับอนิเมะเรื่องนี้ การจัดวางองค์ประกอบฉากอะไรต่างๆนานาคือมัน so fucking beautiful แม่งสวยงามมากๆแล้วอนิเมะเรื่องนี้มันจะมีอะไรให้เราดูบ้างวันนี้อ่ะเออมันก็คงเป็นอนิเมะซิทคอมตลกๆทั่วไปแหละมั้ง โอ้
運命だって奇跡だって
หวังว่าคุณจะ enjoy กับคลิปวิดีโอนี้นะครับนะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนมาก ๆ ที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับนะสำหรับอนิเมะในซีซั่น Spring สองพันยี่สิบสาม นะครับก็ถือว่าเป็นซีซั่นที่ค่อนข้างที่จะคุณภาพอีกซีซั่นหนึ่งเลยครับผมโอเคโอเคมาก ๆ ครับผมถึงแม้จะไม่ได้น่าตื่นเต้นเท่ากับอนิเมะในซีซั่น Fall สองพันยี่สิบสอง ก็ตาม แต่ก็ถือว่าเป็นซีซั่นที่โอเคมากเลย ผมอาจจะไม่ได้พูดถึงอนิเมะ sequel ภาคต่อต่างๆ ก็เพราะว่าเออแค่อนิเมะ stand alone มันก็เยอะพอที่จะทำคลิปคลิปนี้ขึ้นมาแล้วนะนะมันอาจจะไม่ได้บอกว่าอยากจะพูดนะผมอยากจะ represent ในส่วนของ anime stand alone มากกว่าก็ต้องเข้าใจกันนิดนึงนะครับนะแล้วก็นั่นแหละครับผมนะ <laughs> ผมเองก็ต้องจัดสาจัดหาเวลาดีๆเหมือนกันเพราะว่าเปิดเทอมแล้วเหมือนกันนะครับนะเปิดเทอมแล้วก็ขอให้ทุกคนจัดหาเวลาดีๆในการดูอนิเมะแล้วก็อ่านหนังสือกันด้วยนะครับผมนะโอเค ตอนนี้ผม Swonvy ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบายครับผม bye.